คุณผู้ชมคะวันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็พี่ๆกลุ่มศิลปินพื้นบ้านวันนี้มีถึง 2 กลุ่มด้วยกันเลยนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นพี่ๆจากบ้านรำไทยดอนเมืองนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นพี่ๆจากบ้านครูจี๊ปนาฏศิลป์จังหวัดปทุมธานีวันนี้มารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมจิตอาสานะคะ เราจะมาจัดหาของดีของเด่นของฝากต่างๆ เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ วันนี้ของฝากของเราก็เป็นนี่เลยค่ะ เครปเย็นนะคะ ทานกันให้อร่อยชื่นใจ แล้วก็สามารถมีพลังไปสู้กับโควิด -19 ได้นะคะ เราจะนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ คุณหมอคุณพยาบาล วันนี้ไปกันที่ศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อวัดปากบ่อในเขตสวนหลวงนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งส่วนเราก็แบ่งกันไว้ แล้วก็นำเอามาใส่ด้านหลังของกิ๊กก็คือตู้ปันสุขของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ เพื่อที่จะมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะคะ โดยกิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เราทำขึ้นภายใต้โครงการศิลปินไทยคิดดีทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ นอกเหนือจากจะทำให้เป็นการสร้างค่านิยมและจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมแล้วนะคะ ยังจะเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยค่ะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและสนับสนุนให้คนไทยมีจิตสำนึกและค่านิยมที่ดีงาม และไม่เพิกเฉยต่อการช่วยเหลือสังคมส่วนรวมค่ะ